สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Mitsubishi Strada L 200 ปี 04 มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นรถหัวเดียวนะครับ เจ้าของนำมาดัดแปลงนะครับ เป็นรถกระบะยกดั้มนะครับ โดยใส่ไฮดรอลิกเข้าไปนะครับ แอร์เย็นนะครับคัสซีสวยนะครับคันนี้นะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ หากใครได้ไปนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับไปใช้ในงาน ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ จะส่งอิฐหินปูนทรายนะครับ ก็ใช้งานได้คุ้มค่ามากนะครับ หรือว่าจะเป็น เข้าสวนเกษตรนะครับ ก็ ใช้งานได้ คุ้มค่ามากเช่นกันนะครับคันนี้นะครับหากใครได้ไปนะครับ สวยๆเลยนะครับ ยกดั้มได้นะครับดั้มนี่เป็นดั้มใส่มาใหม่นะครับ ผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามกับคุณวรพลได้นะครับ เจ้าของเปิดราคามาที่ 165,000นะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับ ลองโทรสอบถาม ต่อรองราคากันได้นะครับ คันนี้นะครับรถอยู่ที่ชุมชนหนองคล้าเก่านะครับ หลังเครือสหพัฒน์ศรีราชานะครับ ช่วงท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ผมจะมีเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังกันนะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับ พาเพื่อนพาช่างมาตรวจเช็คสภาพกันได้นะครับ ถ้ามาดูรถแล้วนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ ก็สามารถ มั่นหมายกันได้เลยนะครับนำกลับบ้านไปใช้งานกันได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากท่านสนใจนะครับ มองหารถอยู่นะครับขอฝากช่องนำพลหมูย่างเกาหลีไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนำพลด้วยนะครับ ผมจะนำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมต่อๆไปนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันได้นะครับ หาก ก่อนตัดสินใจนะครับ จะนำรถกลับบ้านกันนะครับ ต้องเช็คสภาพกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ